จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกคำมันกลั่นออก
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชาชัยยอดนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในสวนของเตาเผากระเบื้องโบราณค่ะ ค่ะสำหรับหัวข้อที่ดิฉันได้รับวันนี้นะคะ คือทักษะการเสริมกำลังใจค่ะ ค่ะ ทักษะการเสริมกำลังใจก็หมายถึงความสามารถในการใช้ท่าทางและคำพูดเพื่อกระตุ้นให้นักเรียน เต็มใจจะแสดงพฤติกรรมที่ครูต้องการออกมาค่ะ รวมทั้งความสามารถที่ทำให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจในตนเองสำหรับทักษะการเสริมกำลังใจนะคะ มีด้วยกันสี่ประเภทใหญ่ ๆ ค่ะ หนึ่ง ทักษะเสริมกำลังใจด้วยวาจา สอง ทักษะเสริมกำลังใจด้วยท่าทาง สาม ทักษะการเสริมกำลังใจโดยการให้รางวัลและสัญลักษณ์ต่างๆ สี่ ทักษะการเสริมกำลังใจโดยให้นักเรียนเห็นความก้าวหน้าของตนค่ะ
จากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า
ค่ะเรามาดูในส่วนของหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะคะ
ท่ามกลางหมู่ดาว
ข้อที่หนึ่งก็คือการเสริมกำลังใจด้วยวาจา การเสริมกำลังใจด้วยวาจา เป็นการใช้คำพูดเพื่อให้นักเรียนรู้ว่าพฤติกรรมที่ตนทำเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่ยอมรับ ทำให้นักเรียนรู้สึกว่าควรทำเช่นนี้อีก เพื่อจะได้รับผลอีกครั้ง
จะไม่มีความเหงา เข้ามากล้ำกลาย
ค่ะ ในส่วนข้อที่สองนะคะ เป็นการเสริมกำลังใจด้วยท่าทางค่ะ ค่ะ การเสริมกำลังใจด้วยท่าทางเป็นการแสดงออกโดยใช้สีหน้าท่าทางเพื่อเสริมกำลังใจและส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติเดิมซ้ำอีกนะคะ ค่ะ การเสริมกำลังใจโดยใช้ท่าทางจะกระทำได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การเสริมกำลังใจด้วยการพยักหน้า คือพยักหน้าเมื่อนักเรียนตอบถูก เสริมกำลังใจด้วยการยิ้ม ครูอาจยิ้มให้เพื่อแสดงการยอมรับและการชมเชย เสริมกำลังใจด้วยการแสดงสีหน้าและท่าทางที่ยอมรับสนใจต่อคำตอบของนักเรียน ไม่แสดงสีหน้าเบื่อหน่ายต่อนักเรียน เสริมกำลังใจโดยการใช้ท่าทางต่างๆ เช่น เดินเข้าไปฟังใกล้ๆ ตบมือให้โน้มตัวลงฟังอย่างตั้งใจค่ะ
นี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
สาม การเสริมกำลังใจโดยการให้รางวัลและสัญลักษณ์ต่างๆ เช่น ครูอาจใช้สิ่งของเล็กๆน้อยๆเป็นรางวัล ให้เครื่องหมายดีเด่น เช่น ให้ดาว ทำบอร์ด หรือติดผลงานที่ดี ติดรายชื่อ ผู้ที่ยกย่อง เป็นต้นค่ะ สี่ การเสริมกำลังใจโดยให้นักเรียนเห็นความก้าวหน้าของตน เช่น ครูอาจทำป้ายนิเทศแสดงความก้าวหน้าในการอ่านหรือการเรียนวิชาต่างๆ เพื่อให้นักเรียนเห็นความก้าวหน้าของตนและกระตือรือร้นที่จะพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ สำหรับหลักการเสริมกำลังใจนะคะ หนึ่ง ควรเสริมกำลังใจให้นักเรียนทันทีที่ได้แสดงพฤติกรรมที่พึงปรารถนาออกมาค่ะ สอง ควรเลือกวิธีควรเลือกวิธีเสริมกำลังใจให้เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคนค่ะ สาม พยายามหาโอกาสเสริมกำลังใจให้นักเรียนอย่างทั่วถึงค่ะ สี่ การเสริมกำลังใจไม่ควรมาจากครูฝ่ายเดียว ควรมาจากนักเรียนด้วยกันบ้าง เช่น การปรบ มือของเพื่อนในชั้นเรียนค่ะ ค่ะ ห้า ไม่ควรพูดเกินความจริง ควรพูดตรงไปตรงมาตามพฤติกรรม ที่แสดงออกมา เช่น ถ้านักเรียนตอบถูกหมดก็บอกว่าดีมาก แต่ถ้าหากนักเรียนตอบถูกบางส่วนก็บอกว่าใช้ได้ค่ะ
สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ ตลอด
ค่ะสำหรับการเสริมกำลังใจนะคะ ค่ะ การเสริมกำลังใจเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณครูทุกคนควรปฏิบัติเป็นอย่างยิ่งค่ะ และต้องต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพราะการเสริมกำลังใจจะทำให้นักเรียนปฏิบัติในสิ่งที่ดีออกมา และการเสริมกำลังใจเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้จ่ายซื้อของมาเพื่อเสริมกำลังใจให้แก่นักเรียน แต่การเสริมกำลังใจวาจาและท่าทางของครูก็สามารถใช้เป็นสิ่งที่เสริมกำลังใจให้แก่นักเรียนที่ดีที่สุดอยู่แล้วค่ะ ค่ะสำหรับทักษะการเสริมกำลังใจของดิฉันนะคะ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ